ฟ้องแย้งมันก็เป็นคดีแพ่งนะครับ มันก็หลักของมันก็คือต้องต้องต้องเกี่ยวกับฟ้องเดิม นะครับ หมายว่าต้องอาศัยข้อหาเดิมอะ เรื่องเดิมเรื่องในในเรื่องที่เราถูกฟ้อง ก็ยกตัวอย่างว่าเราเราเราถูกฟ้อง นะ เราถูกฟ้องเป็นคดีแพ่ง เราตกเป็นจำเลย คนที่จะฟ้องแย้งได้ก็คือจำเลย ไม่ใช่โจทก์นะ เพราะโจทก์เขาเขาเขามีคำฟ้องหลักแล้ว ในการฟ้องเรา เราตกเป็นจำเลย เราอาศัยข้อข้อกล่าวหาหรือข้ออ้างตามคำฟ้องโจทก์นั่นแหละ มา มาเป็นการฟ้องแย้ง ถ้ามันไม่เกี่ยวกับฟ้องเดิมเนี่ย เราจะฟ้องแย้งไม่ได้ เอ่อ อย่างคดีคดีหนึ่งที่ผมเคยเป็นทนายจำเลยนะ ในคดีฟ้องหย่า สามีเนี่ย เราเนี่ยเราเป็นโจทก์ เราเป็นโจทก์นะ ฟ้องฟ้องสามี ว่าสมัครใจทิ้งร้าง แยกกันอยู่ สอง สองอนุมาตรา นะ ส่วน ตัวสามีเนี่ยก็กลับมาฟ้อง กลับมาฟ้องแย้งภรรยาว่า ภรรยามีชู้ เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าฟ้องเดิมของ ของโจทก์ก็คือฝ่ายผู้หญิงเนี่ยฟ้องว่าสามีเนี่ย ทิ้งร้าง กับสมัครใจแย่งกันอยู่ อ่า แล้วก็มีข้อหาอีกนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องอำนาจปกครองบุตร นะ สาม สามอย่าง แต่ว่า ตัวสามีเนี่ยกลับมาฟ้องภรรยาว่าภรรยามีชู้ อ่า ผมในฐานะทนายความผมก็ บอกว่าฟ้องแย้งไม่เกี่ยวกับฟ้องเดิม คนละข้อกล่าวหา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการวินิจฉัยของศาลว่าเออเนี่ย ฟ้องแย้งต้องเกี่ยวกับฟ้องเดิม นี่เป็นการยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างเช่นว่าฟ้อง นึกถึงที่ดินก็ได้นะ ที่ดินแปลงหนึ่ง ฟ้องอะไรกันก็แล้วแต่ ถ้าเราจะฟ้องแย้งเราก็ต้องเราจะต้องอ้างกรรมสิทธิ์หรือเกี่ยวข้องกับที่ดินแปลงเดิมเนี่ย ไม่ใช่ไปอ้างที่ดินอีกแปลงหนึ่ง อย่างเงี้ยจะจะเห็นชัดๆเลยว่า เป็นเป็นที่ดินคนละแปลง แปลงฟ้องอ่าพูดฟ้องขับไล่แปลงที่หนึ่งเราตกเป็นจำเลย เราก็จะต้องฟ้องแย้ง เกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้ ไม่ใช่เราไปฟ้องแย้งเขาอีกว่าว่าว่าเขาก็บุกรุกเราในที่ดินอีกอีกแปลงหนึ่งซึ่งเป็นของเราอะไรเงี้ยนี่คือยกตัวอย่างง่ายๆว่า ฟ้องแย้งต้องเกี่ยวกับฟ้องเดิม คือต้องอาศัยมูลเหตุเดิม ที่จะฟ้องแย้งได้ สมมุติว่าเรา เราไปฟ้องเขา แล้วเขาก็ฟ้องแย้งเรากลับมา คนที่เป็นจำเลยเนี่ยคือคนที่ฟ้องแย้ง นะ คนที่เป็นจำเลยในในคดีเดียวกันเนี่ยนะ เขาต้องทำสองอย่าง เขาต้องยื่นเขาต้องเขียนคำให้การแก้คดีที่ที่ที่เราที่เราฟ้องเขาด้วย นะกับ ฟ้องแย้งก็คือเขียนมาในคำให้การนั่นแหละอาจจะเป็นวรรคหนึ่งวรรคสองหรือข้อหนึ่งข้อสองก็ได้ของคำให้การนั่นแหละแต่ว่ามันจะต้องมีข้อความว่า จำเลยเนี่ยขอฟ้องแย้งโจทก์ นะแล้วก็กลับมาที่หลักการเดิมฟ้องแย้งก็ต้องเกี่ยวกับฟ้องเดิม ส่วนเรื่องการบรรยายคำฟ้อง แย้งก็หลักการ วิธีการเดียวกับการบรรยายคำฟ้องคดีหลัก